ปวีณลาออกเพื่อไทยซบภูมิใจไทยชื่นชมเป็นพรรคที่ดี วันที่ สิบสี่ ธันวาคมค่ะ นายปวีณแซ่จึง อดีตสสศรีสะเกษพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่าตนได้รับการชักชวนจากผู้ใหญ่คนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทย ให้ไปร่วมทำงานด้วยกัน ซึ่งจะลงสมัครรับเลือกตั้งสสเขต แปด ศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย แทนนางผ่องศรีแซ่จึง สสศรีสะเกษเขต แปด พรรคเพื่อไทย ในการเลือกตั้งสสครั้งหน้า ซึ่งผู้ใหญ่คนดังกล่าวเป็นคนที่ตนรักแล้วก็นับถือกันมานานแล้ว จึงตัดสินใจลาออกจากพรรคเพื่อไทยเพื่อลงสมัครแทนนายปวีณกล่าวว่าเห็นว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ดี มีอุดมการณ์ชัดเจนในการพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม แกนนำในพรรคภูมิใจไทยทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคเป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นผู้ที่จะนำพาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าไปได้เป็นอย่างดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ยอมรับว่าขณะนี้เสียความรู้สึกกับนักการเมืองคนหนึ่งของภาคอีสานที่มาประกาศว่าไล่หนูตีงูเห่า ทั้งที่เป็นคนที่รักและนับถือกันมานานแล้ว ซึ่งการย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยก็ได้ลาออกจากพรรคเพื่อไทยตามระเบียบกฎหมาย และเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองที่จะย้ายไปสังกัดพรรคใดก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล เชื่อมั่นว่ายุคนี้พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ดีที่สุด และจะเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อบริหารประเทศชาติให้เจริญรุดหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศต่อไปค่ะ